นะครับสั่งการอีกทีหนึ่งนะครับว่าให้ กลุ่ม อาวุธปืนนะครับให้ นะครับ อาจจะเป็นการเก็บไว้ในที่คอนโดนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่ว่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องระเบิดนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานกับทาง EOD นะครับหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับทำการตรวจสอบนะครับว่า เป็นระเบิดชนิดอย่างไรนะครับเพื่อจะได้รวบรวมพยานหลักฐานต่อไปในส่วนอื่นนะครับที่เกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับ งานมั่นคงนะครับก็จากการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับก็ไม่ได้มีความเชื่อมโยงนะครับก็เป็นการทำป้องกันกวาดล้างอาชญากรรมเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ
กลุ่มพวกไหนมาครับที่เราในการสอบสวนไหมฮะ
จากการสอบสวนนะครับเขาใช้สื่อโซเชียลมีเดีย ในเรื่องของแอปของ WeChat นะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมแล้วก็เก็บกำลังแกะรอยสะกดรอยอยู่นะครับ
หมายถึงว่าอาวุธปืนนี้คือเขาเอาไปทำอะไรคะ
ไอตัวอาวุธปืนนะครับ
ใช่
ก็ขายกันในกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มของชาวต่างชาติด้วยกันนะครับที่อยู่ในประเทศในบ้านเรา
มีคนไทยเข้าไปซื้อบ้างไหมฮะที่การตรวจสอบอะไรพวกนี้
จากการตรวจสอบยังไม่มีครับ
ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติมากกว่าใช่ไหม
ครับ ครับ
มีกลุ่มพวกมาเฟียอะไรตามพวกสถานที่บันเทิงสถานพวกนี้ไหมฮะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบไอ้ตรงส่วนนี้ต่อไปเพราะว่าใน WeChat เนี่ยมันจะเป็นภาษาต่างประเทศนะครับซึ่งเราจะได้แกะรอยแล้วก็ถอด เขาเรียกว่าถอดเทปตัวนี้อีกทีนึงนะครับ
ไม่ไหนพบว่าเคยถูกเอาไปก่อเหตุคดีอะไร
ยังไม่มีครับครับ
เรื่องรถอะครับมีการปลอมแปลงแล้วก็มีการซื้อขายเนี่ยกันมา มีข้อมูลไหมครับว่ามีการซื้อขายมานานมากน้อยแค่ไหน
ในตัวการครอบครองเนี่ยจะเป็นชื่อของชาวต่างชาติเป็นชื่อแรกครับ ยังไม่มีครับ
เรามีการพบเส้นทางการเงินหรือว่าการโอนเงินนะครับมากน้อยแค่ไหน
ทางเจ้าหน้าที่ได้เก็บตัวสมุดบัญชีไว้เก็บเชื่อมโยงต่อไปครับ
เงินหมุนเวียนเยอะ <coughs> มีเงินหมุนเวียนเยอะไหมครับ
ในส่วนนี้ยังไม่มีครับ
ตัวผู้สั่งการนะคะตอนนี้เรามีข้อมูลไหมคะว่าเขาอยู่ในไทยเหมือนกันหรือว่าอยู่ที่ต่างประเทศ
ตอนนี้ยังข้อมูลยังชี้ชัดไม่ได้ระบุชี้ชัดไม่ได้ว่าตัวเนี่ยอยู่ในบ้านเราหรือเปล่าหรือว่าอยู่ต่างประเทศครับ ก็จะได้สืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานอีกทีหนึ่ง
ในกลุ่มของชาวต่างชาติทั้งสองคนเนี่ยครับทั้งชาวสิงคโปร์และชาวอินโดนีเซียเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยช่วงประมาณเดือนไหนนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีการปิดพรมแดนเรื่องของโควิดนะฮะ
ครับเขาเข้ามาก่อนหน้าที่จะเกิดสถานการณ์โควิดแล้วนะครับอย่างคนแรกเขาเข้ามาตั้งแต่ปี62นะครับแล้วก็ในส่วน คนหลังเนี่ยก็เข้ามาก่อน นะครับ
แสดงว่าเขาขายอาวุธปืนลักษณะนี้มานานแล้วตั้งแต่ก่อนปี62
ตัวนี้ยังไม่แน่ใจครับ นะครับ เดี๋ยวต้องถอดไอตัว WeChat อีกทีหนึ่ง
ภาษาบอกที่บอกว่าเป็นภาษาต่างประเทศนี่คือเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดหรือว่ามีภาษาอื่นปนด้วยคะ
เป็นภาษาจีน ครับ ครับมีท่านใดมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เฮียลงให้เฮียลงให้หน่อย ได้หายไปครึ่งเดือน ใครมีมา
เปิดด้วยเป็นระเบิดแล้วกันนะครับ ไอตัวระเบิดเนี่ยตัววัตถุระเบิดนะครับอันนี้คือกฎความปลอดภัยมันแล้วก็ต้องมีระยะห่าง ในส่วนที่ท่านพี่น้องสื่อมวลชนเห็นก็คือ M67 หรือว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าลข88นะครับรัศมีทำการก็ 10-15 เมตรจะหน่วงเวลาประมาณ 4 วินาทีนะครับจะตกนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม่สำคัญนะครับ .22 นะครับ
ส่วนมากจะขายพวกแก๊งมาเฟียตามต่างชาติพวกนี้ไหมแก๊งมาเฟียพวกนี้ไหม
เขาขายในกลุ่มชาวต่างชาติด้วยกัน
แก๊งมาเฟียอะไรพวกนี้ไหม
ตัวมาเฟียไม่แน่ใจครับ